หน้าฝนแบบนี้สวนพุทราก็เขียวชอุ่ม แต่หญ้าก็ขึ้นไวจนแทบจะกลายเป็นป่าซะแล้วทุกคน ถึงจะรกไปหน่อย แต่ก็ดีใจที่พุทราเริ่มออกดอกเต็มต้น เป็นสัญญาณที่ดีว่าฤดูนี้อาจมีผลผลิตให้ลุ้นกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่จะต้องจัดการให้ไวคือหญ้าครับ เพราะหญ้าจะแย่งอาหารของต้นพุทราไป ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ รากพุทราจะสู้ไม่ไหวแน่ๆ หน้าฝนแบบนี้การใส่ปุ๋ยบำรุงดินพร้อมตัดหญ้าไปด้วย จะช่วยให้ดอกพุทราติดง่ายขึ้นนะ และนั่นต้นมะละกอที่ปลูกไว้ โดนฝนช่วงนี้ต้นสมบูรณ์และลูกดก สวนพุทราในหน้าฝนถึงจะรกนิดหน่อย แต่ถ้าดูแลถูกวิธีก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการบำรุงให้พุทราติดลูกสวยๆครับ หน้าฝนปีนี้สวนของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง เม้นบอกด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ